กราบสวัสดีแฟนๆ FC ทุกคนวันนี้พวกผมพี่เบส KC ในช่อง KC Impossible กุหลาบดอกนี้พี่ไม่ได้ไปให้สาวๆนะวันนี้พี่จะเอาดอกกุหลาบไปไหว้กรมหลวงแล้วก็พี่จะทำการทดลองดอกไม้อมตะด้วย โดยพี่จะใช้แค่อันเนี้ยดอกกุหลาบ โหลพลาสติกแล้วก็น้ำสไปซ์มาเทกัน นะครับเป็นเวลา7 วันแล้วก็ทุกๆวันพี่จะมาคอยดูอัปเดตว่าดอกไม้แต่ละวันมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมาไหว้ตรงนี้เลยศาลกรมหลวง ก่อนอื่นเดี๋ยว พี่แล้วก็ ตากล้องเนี่ยไปไหว้ขอพรด้วยกันเดี๋ยวถ้าแฟน FC จบเดี๋ยวก็พี่ก็ส่งพรให้แฟน FC ด้วย โคตรเยอะเลย ตอนเช้า ผมไม่ได้ไล่เขาออกนะ โอเคครับ
ขออนุญาตจุดประทัดนะครับอาจจะมีเสียงรบกวน
เอาจุดก่อนเลยจุดก่อนเลย ตากล้องกลัวประทัดมากผมเลยต้องมาถ่ายเองจริงๆผมก็อยากดูเขาจุดประทัดเหมือนกันนะ จุดตรงนั้นแหละครับจุดตรงนั้นเลย จุดยัง เอายังนะ เฮ้ยตกใจหมดเลยเขาจุดประทัดเสร็จแล้วมาเริ่มภารกิจของเราเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องขออนุญาตพระกรมหลวงก่อนที่ทำการทดลองนี้เราต้องจุดธูปเทียน9 ดอกแล้วก็ท่องคาถา3 รอบ โอ้ย จริงชื่อพระนามท่านก็กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือว่าหมอพรก็ได้เดี๋ยวไปจุดธูปก่อน ธูปทั้งหมด9 ดอกเทียน1 เล่ม แต่ตรงนี้ ใกล้ๆ มาร่วมรับพรด้วยกันครับ โอมชุมพรจุติ อิทธิกาลังสุโข นะโมพุทธายะ นะมะพุทธะ จะภะกะสะ มะอะอุ โอมชุมพรจุติ อิทธิกาลังสุโข นะโมพุทธายะ นะมะพุทธะ จะภะกะสะ มะอะอุ โอมชุมพรจุติ อิทธิกาลังสุโข นะโมพุทธายะ นะมะพุทธะ จะภะกะสะ มะ ที่กระผมมาวันนี้จะมาขออนุญาตท่าน ทำการทดลองดอกไม้อมตะโดยดอกไม้ที่ท่านชอบก็คือดอกกุหลาบผมก็เลยเตรียมมาเองแล้ว6ดอก โดยการที่จะนำดอกกุหลาบเนี่ย มาใส่ไว้ในกระติกนี้แล้วก็น้ำสไปซ์เทกัน เป็นระยะเวลา7วันนะครับโดยผมอาจจะมาตรวจดูความคืบหน้าของมันเนี่ยต่อเนื่องตลอด7วันเลยครับแล้วก็ ท่านผู้ชม ตากล้องแล้วก็ตัวพี่เองที่มัน อยู่ในส่วนร่วมของคลิปนี้ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จชีวิตในการงานนะครับ ใครเรียนอยู่ก็ให้เรียนหนังสือเก่งใครที่ทำตัวไม่ดีก็เลิกซะทำให้เป็นคนดีของสังคมนะครับแล้วขอให้ช่องของผม KC Impossible ประสบความสำเร็จ ในเร็ววัน นะครับ แล้วว่าที่ช่องผมมาได้7ล้านซับก็คือด้วยตัวผมเองแล้วก็แฟน FC ที่คอยสนับสนุน อยู่ตลอดด้วยครับขออนุญาตนะครับ ไป ขออนุญาตนั่งนะ มาเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย ดอกกุหลาบ3ดอก เจ็บเจ็บ ทีไปก่อนเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเปิดกระติก เปิดอ้าวนี่เปิดอย่างนี้ เปิดทางนี้เลยง่ายกว่ากลัวมันจะ หกด้วยถ้าเปิดอย่างนี้ น้ำสไปรท์นี่สดๆเลยนะซื้อมาใหม่เลย ดูความเศร้ามัน แล้วก็เทไป ไม่รู้ว่าได้มากน้อยแค่ไหนก็เทไปก่อน มาเทไป แค่นี้ก็ลองแค่นี้ก่อน เปิดดิสกระติกที่2เทไป น้ำสไปร์เลย ไม่รู้ได้เท่ากันไหม น่าจะเดี๋ยวอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย หมดนี่แหละ หมดนี่เลยหมดนี่ยังได้เล็กน้อยนะ เสร็จแล้วปิดให้มิดชิดลองปิดก่อนฝาแรก กุหลาบสองสีสีแดงกับสีชมพูแต่ลองใส่สีแดงน่าจะใส่ได้สีแดง ดอกที่หนึ่งโอเคใส่ได้แต่ลำบากนิดนึง ถ่ายไกลๆเลยน้องขิงไม่ต้องไกลๆไกลๆนี่แหละ โอเคเจาะโดนละ ดอกที่สอง จริงๆควรเอาพี่น่าจะเอาใบออกสักก่อนนี่ยังแก่มีใบนะมันเจาะไม่เข้า ได้กี่ดอก2 ดอกเองดอกที่3ลองดูว่าได้ไหม ไม่ใช่สีต้องสีแดงสีแดงไม่ใช่ชมพูอีกชมพูแยกต่างหาก โอเค มีอะไรโอเคได้อยู่ได้อยู่ แต่แบบนี้ ต่อมาก็สีพวกสีชมพูดอก มันกว้างนะสีชมพูจะได้กี่ดอก2 ดอกเองถ้าไม่ถึง3 ดอกไม่รู้เลย ลองดู เบอร์มันต้องปิดเพื่อไม่ให้ อากาศมาซ่าออกด้วยไงนะท่านผู้ชม เสียวไปดอกที่หนึ่ง เดี๋ยว ดอกแรก ต้องขออนุญาตเอาใบออกดีกว่า ใบออกบางส่วนออกแค่นี้ ดอกที่สอง ได้ไม่ได้ไม่รู้ ดอกที่สองเรียบร้อย ดอกที่สามได้ไหมไม่รู้ต้องดู เอาใบออกเล็กน้อย ได้3 ดอก โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บขยะนิดนึง เก็บขยะของไม่ดี จากนั้นผมก็ต้องทำ ป้ายเตือนก่อนเผื่อมีคนเอาออกนะคนไม่ดีเอาออกเลยต้องติดเตือนไว้ ติดอย่างนี้เลย มาขอเป็นไกลกับเทปนิดนึง ต้องทำเตือนไว้ก่อนดีที่สุด ทำเตือนขนาดนี้ มาอันที่สามอันที่แปะหรือแปะไว้ก่อน โอเคเรียบร้อยตั้งไว้ดีกว่า ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ เวลา7 วัน โอเค ได้ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองเบื้องต้นนะก็จะมาลองดูอีก7 วันในคลิปต่อไปนะว่า ดอกกุหลาบทั้ง6 ดอกที่ผมทำการทดลองนี้ มันจะเน่าไหมนะครับคอยติดตามกัน